สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็มาพบอีกครั้งนะฮะ ข้อนี้เป็นข้อที่2นะครับสำหรับ ข้อสอบจริงนะฮะจากสนามสอบจริงนะครับกพ.ปี 2564 เป็นข้อสอบ e-exam นะครับ ช่วงต้นเดือนเมษายนนะฮะ ที่ได้มีโอกาสไปสอบแล้วก็ จดจำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ข้อสอบก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับอนุกรมมี2ข้อนะฮะไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องดูเวลานะครับ ข้อหนึ่งนั้นนะฮะเวลาเฉลี่ยประมาณ 1 นาทีกับอีก 30 วินาทีนะฮะ นะครับวัตถุประสงค์ก็คือมาแชร์นะครับว่าข้อสอบ จะออกประมาณไหนนะครับไม่ได้ต้องการมาเป็นติวเตอร์หรือว่า ชี้แนะวิธีคิดอะไรนะครับ สำหรับผมก็จะคิดง่ายๆนะฮะ ตามความเข้าใจนะครับ ถ้าเป็นการสอบ e-exam ก็จะมีกระดาษทดให้ไม่อั้นนะฮะ ทดเต็มที่เลย การสอบค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ต้องการ แก้ไขก็แก้ได้ง่ายนะครับ เวลากด ได้คำตอบก็จะขึ้นปุ่มสีเขียวให้เราเลยนะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ การสอบครั้งแรก ได้เท่าไหร่16 19ยังไม่เห็นความสัมพันธ์นะครับก็ทำไปอีก น่าจะเริ่มเห็นแล้วนะครับ ข้อสอบจริงนะครับปี 64 ก็ประมาณนี้เลยครับทำแค่ 2 ชั้นก็เจอแล้วนะครับ 11 ต่อไปก็จะเป็น 13 13บวก39นะฮะ40 52 52บวก110ก็จะเป็น162นะฮะเจอคำตอบแล้วนะฮะ เขาน่าจะคำนวณให้เราแล้วนะว่า ข้อหนึ่งนั้นใช้เวลาไม่เกินนาทีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบก็ ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ฝึก ทบทวนหรือว่าดูจากติวเตอร์หลายๆท่านนะแนะนำว่าดูหลายๆท่านเพราะว่า แต่ละท่านก็จะมีแนวไม่เหมือนกันนะครับ บางคนบอกว่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับพอไปเจอข้อสอบจริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ก็ทำให้เรา หลงกลข้อสอบหรือว่าเสียเวลากับมันได้นะฮะ ตัวอย่างเช่นข้อต่อไปนะครับเป็นข้อโอเปเรตนะฮะที่ผมจำมาได้ นะครับ เดี๋ยวเอามาแชร์กันนะฮะใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ